มาดูกันค่ะว่าวิกฤตความรักที่คุณเจอ ไม่ว่าวิกฤตนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะ มันมีโอกาสที่จะเป็นอย่างไรบ้างภายใน 30 วันนับจากนี้ วิกฤตนั้นมันจะเป็นอย่างไรบ้างภายใน 3 วันนี้ เอ้ย 30 วันนี้นะ ก็อยากให้ดูจากหน้าไพ่ใบสรุปแล้วว่ามันเหมือนหันหลังให้กันนะ แต่การที่หันหลังให้กันครั้งนี้เหมือนคุณหาโฟกัสเรื่องอื่นได้อะโดยเฉพาะเรื่องการเงินการทอง คุณอาจจะรู้สึกว่าที่ผ่านมามัวแต่ทุกข์ใจทำไมวะ มันก็ไม่เห็นจะรู้อะไรด้วยเลย มีแต่ความช้ำใจไปติดตามส่องเขาหรือได้รับรู้ข่าวสารเขาอะในที่สุดแล้ววิกฤตนั้นอะคุณจะหาทางออกได้ บางทีนะมันอาจจะมี offer ดีๆ เรื่องการงานการเงิน หรือมีเรื่องการเงินให้คุณต้องใส่ใจ เพราะมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่ที่คุณได้ คุณก็เลยเอาใจไปใส่ตรงนั้น แล้วพอทำเรื่องนี้ไปเนี่ยนะคะ ในเรื่องความมั่นคงนะคะ มีช่องทางการเงินที่คุณหาได้หลายทางเนี่ย ปรากฏว่าคุณก็ลืม คุณก็ตัดใจได้ในเรื่องของความรักวิกฤตนั้น คุณจะหันหลังให้มันได้นะ ท้ายสุดแล้วหลังจากยืดเยื้อ เจ็บปวดมานาน การหันหลังให้กันคราวนี้ดูสิคุณดูมีความมั่นอกมั่นใจขึ้นนะ ไม่ได้แคร์ไม่ได้อะไรอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณมีสิ่งดูสิคุณหันมาในสิ่งที่เป็นความมั่นคงในชีวิตคุณนะ บางทีอ่ะพอมีเงินมีความมั่นคงเยอะๆแล้วความรักดีๆก็จะตามมา ดังนั้นวิกฤตที่คุณเจอในเรื่องความรัก มันจะ